ติดตามครับมวยฮิตวันจันทร์นะครับ สำหรับคู่ถ่ายทอดสดคู่แรกนะครับของรายการไป ร่วมกันลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับปราบไพลีเจอกับตีเล็ก
อ่ะเปิดใจให้กว้างครับมวยไทย ไม่ได้มีมิติเรื่องของเกมการพนันอย่างเดียวครับ ต่อยอดได้เยอะครับนั่นครับตู่สอโชคมีชัยทีมงานโกชัยเอาครับคงจะลุ้นอยู่หน้าจอของช่องทรูหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ นี่อยู่ในชุดเดียวกันครับ จิ้มไม่ถึงครับแม่ทางด้านของปราบไพลีนี่นิ่งใช้ได้ครับทีเดียวครับคุณเมื่อกี้
แม่จังหวะลุกรับนะครับประเภทเครื่องร้อนช้าซ้ายมาครับตีเล็กจังหวะปราบไพลีครับขวางหน้าดันแล้วครับดันสู้ตีเข่าซ้ายกระชากครับล็อกมาตีเข่าขวานะครับมาตอนนี้ผมตีเข่าขวาไปอีกทีครับปราบไพลีเกมลุกเต็มรูปแบบ
เอาละครับ เดินเกมรุกเต็มสูบเลยครับปราบไพรี ขยับเดินครับอ้าวลูกนี้ครับตัดขวาล่างครับ ก้นเตี้ยไปครับ ปราบไพรีเดินชนต่อ ไม่ได้เดินเร็วเท่าไหร่นะครับเดินแบบแบบมีจังหวะ มีรุกมีรับลงล่างคิดไปด้วยครับวางแข้งขวาวางหน้าไว้เอา แทงซ้ายแทงซ้ายสามที ตีเล็กว่าไงครับมาหาลูกนี้ไขว้ขาไว้เลยครับ
โอ้โห
ใช่ไขว้ขาไว้เลยผิดถูกกติกาไม่รู้ครับอยู่ที่กรรมการครับ
อ้าว อ้าวครับเข้ายำกับข้าวปุ้นแล้วนะครับ อะไรจะดีกว่ากันครับ ข้าวยำนราธิวาสข้าวปุ้นโคราชมาออกไม่ออก
ความเข้มข้นผ่านไปสามยกยังยังหยุดไม่อยู่ครับลอกกันต่อโอ้ยลูกนี้ครับ ป่าไพรีครับลูกนี้หักสวยจริงๆครับหักเอาตีเล็กสุดลงไปคาเชือกครับดูล่างอีกโอ้โห คุณเบกกี้สองดอกนี่เป็นไง
มาสองดอกนี้มันก็เรียบร้อยนะครับมาดูครับตีเล็กจะกลับมาได้ไหมครับมาโดนต้นยกสี่ด้วย มาเอาละครับตีเล็กพยายามจะฮึดกลับมา มาพยายามจะฮึดกลับมาครับโดนเข็นลงลงไปแล้วครับหัวทิ่มเลยครับ
อ่ะอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับยังพอมีเวลาไอ้ที่เห็นน่าจะใช่หรือเปล่าครับ หมัดมวยเหมือนเหมยกล้วยปิ้งเอาเพียรพยายามเข้าไว้ขยันเข้าไว้ครับเปิดเกมเปิดเกม แม่ตีไปตีไปอาวุธได้ทรงยังแม่แต่ว่าลูกหักคอลูกหักคอของปราบไพรีครับ
ตีไม่ถนัดนะครับ วุ่นวายว้าวุ่นอีกแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับ ต้นยกนั้นปราบไพรีทำชัดแต่ว่าตอนนี้ตีเล็กเร่งขึ้นมาเร่งขึ้นมาครับเอาโซ่บูดีเอาละครับตีเล็ก ข้างล่างบอกยังไม่พอเอานี่ครับเจ้าฉลามดำครับแม่ เจ้าฉลามดำเพิ่งชนะมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับวางแข้ง มาเชียร์รุ่นน้องร่วมค่ายครับมารวมใจเพื่อนตีตีตี โอ้โหมันหยดครับอีกประมาณสี่สิบวิคุณเป๊กกี้
อ่ะต้องชื่นชมครับแบบนี้ครับ ของดีของแต่ละภาคครับมารวมตัวกันที่ท่าทัพอากาศดอนเมืองยังไม่มีใครยอมใครมาดิยอมได้ยังไงครับกีฬาของลูกผู้ชายครับ บนเวทีมีกฎกติกาชัดเจนทิ้งขวาเข้าไปครับทางด้านของตีเล็กเอาเดินต่อยเดินเสียบสถานการณ์พยายามจะกดดันให้มากขึ้นครับคุณเมื่อกี้ราคาเป็นสิ่งสมมุติอาวุธเขาบอกว่าเป็นของจริงครับ แข้งเดียวดอกเดียวทีเดียวอาการเดียวช็อตเดียวเผลอๆเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนชีวิตได้ โอ้โหคู่แรกวันนี้อ้าวพลิกตะแคงลงไปล่างอีกแล้วคุณพิเชษ
ลูก
แข็งแรงมากครับปราบไพรี
แม่โชว์ความแข็งแรงนะครับลูกนี้ลูกบิดลูกหัก หักกตีเล็กลงไปอยู่ล่างในเวทีบอกว่าแม่ตะโกนบอกทีบทีบทีบ ให้คุมสถานการณ์ไว้นะครับ เร่งต่อครับตีเล็ก ยังไม่ย่อย่อท้อนะครับเพิ่งผ่านไปเครื่องครึ่งนาทีมัดแข้งซ้ายหลุดอีก แม่ยิ่งเดินยิ่งหลุดยิ่งหลวมนะครับตอนนี้ ปราบไพรีคืนไว้คืนไว้แข็งไว้อีกทีหนึ่ง โอ้วันนี้ปราบไพรี นักชกจากเมืองย่าโมวันนี้แข็งแรงจริงๆครับ ต้นยกสี่นี่หักหักสองดอกนั้นนี่แม่เป็นเรื่องเลยนะครับคุณเป๊กกี้
มาจังหวะหักพลิกเกม
แทบจะปิดกล่องเลยนะ
มาดันเข้าไปเพลินตีเล็กนี่ก็สู้ยิบตาเลยทีเดียวนะครับทีมงานของตู่สอโชคมีชัยนี่โบกให้ขึ้นมานะครับจับในตีสู้ทำท่าจับแม่คู่ขี้สนุกเลยทีเดียวครับมาเสียลูกหักนี่แหละครับ หยิบไปคะแนนทั้งสามท่านชูมือให้ปราบไพลีสอสว่างยิมหรือสอเทรพัฒน์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ